เสริมมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ จะได้ลำต้นที่ใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับผมครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ มาดูทุเรียนเสริมรากนะครับไซส์อายุสามปีกว่านะครับผมปลูกอีกแค่ปีครึ่งถึงสองปีนะครับก็จะเริ่มเห็นดอกนะครับขึ้นอยู่กับที่ที่เลี้ยงว่าสมบูรณ์ไหมนะครับผมถ้าที่ที่งามก็จะเป็นไวหน่อยถ้าที่ที่ ดินเหนียวดินอะไรก็อาจจะช้าลงหน่อยนะครับแต่วิธีแก้ไขนะครับปรับปรุงนะครับสามารถใช้อะมิโนฮิวมิกฟูวิกของสิงโตน้ำเงินไปช่วยได้บวกกับแกลบหนึ่งส่วนกับดินห้าส่วนนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ปลูกนะครับส่วนท่านใดนะครับที่เคยสั่งอะมิโนฮิวมิกผม สองถุงสามถุงแล้วผมไม่ได้ส่งให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครเห็นนะครับ กระสอบละห้าร้อยบาทนะครับสั่งห้ากระสอบหรือสิบกระสอบขึ้นไปนะครับเราส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับแต่ต้องอยู่ในพื้นที่ที่ ในเมืองหรือใกล้ชุมชนสักหน่อยนะครับถ้าธุรกันดารเกินไปก็ขอให้ออกมารับที่ข้างนอกส่ง จี พี เอส ตำแหน่งมานะครับแล้วก็มานัดรับกันได้นะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับโอนมาก่อนเราจะจัดรถจัดคิวส่งให้นะครับผมสิบกระสอบนะครับสิบกระสอบส่งให้ถึงบ้านห้ากระสอบส่ง ตามระหว่างทางนะครับผม เบอร์โทรของผมนะครับก็สำหรับอะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับศูนย์ แปด สาม เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก แปดนะครับแล้วก็ต้นพันธุ์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่งครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ